ช่วงนี้นะคะวิเคราะห์เรื่องของกรณีชั้น 14 ค่ะ เจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
12 คน ถูกปปช.ตั้งองค์คณะไต่สวน ไม่ต้องบอกแล้วว่าใครพูดว่าอะไรวิเคราะห์เลยดีกว่าว่ามันจะมีเท่านี้หรือมันจะมีคนอื่นไหมหรือใครจะรอดกันแน่คุณผู้ชมดูกราฟิกบนหน้าจอของเราให้พี่ก๊อฟอธิบายเลยค่ะว่าเราจะแบ่งเป็น3ส่วนใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ ครับคือ จาก ผลของปปชเนี่ยคือจริงๆปปชเขาบอกแค่ว่าเขาตั้งองค์คณะไต่สวนใครบ้างนะครับแล้วก็มีการเปิดชื่อละ12คนก็เป็นกลุ่มเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าเป็นใครบ้างนะครับแต่ว่าเราจะพูดแค่เป็นกลุ่มเท่านั้นเองแต่เราจะแยกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ใช่ ค่ะ
มี3ส่วน นะกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเรียกรอดพงหนาม
รอดพงหนามคือคนที่สังคมคิดว่าเกี่ยวข้องแต่จริงๆคือรอด
รอดก็จะเรียกว่าลอยตัวก็ได้
เลย ใสๆเนียนๆเลย ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนี่กำลังเป็นคำถามอยู่คือกลุ่ม12คนนี้แหละว่าทำตามกฎหมายหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบแน่ๆเลยเนี่ยคือคนไกลบ้าน
ค่ะ
นะฉะนั้นมันจะมี3กลุ่มรอดพงหนามตามกฎหมายคนไกลบ้าน
โอ้โหอย่างกับคำกลอนแต่มันเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยว เราไล่ดูนะฮะ
ไปทีละกลุ่มไหมคะหรือว่ายังไงดี
รอดพงหนาม
ค่ะ
เบื้องต้นมี2คน
เบื้องต้น
เบื้องต้นมี2คนก่อน
อันนี้พี่ก๊อฟฟันธงเลยไหมคะ
หนึ่งในนั้นคืออดีตนายกทักษิณ นะรอดพงหนามนี่คือรอดพงหนามทางกฎหมายนะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องทางการเมือง
จากความรู้สึกหรือจากการเมืองหรือคำวิพากษ์วิจารณ์
อันนี้เรื่องสงครามความรู้สึกอะไรนี่เราไม่ทราบหรือบางคนไปพูดถึงกฎแห่งกรรมเนี่ยเราไม่รู้นะเอาเป็นว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยเอาผิดให้ไม่ได้อันนี้ฟันธงเลยเพราะว่า
ไม่รู้ ค่ะ ค่ะ
อดีตนายกทักษิณเนี่ยเป็นผู้ได้รับผลจากการกระทำของเจ้าหน้าที่
ใช่
และข้าราชการ12คนนั้น
คือเขาไม่ได้สั่งการอะไร
คือเขาสั่งการหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาไม่มีอำนาจตามกฎหมายไง
แต่ อ๋อไม่มีอำนาจโอเค
ถูกไหมจะเอาอะไรไปพิสูจน์ว่าเขาสั่ง
ใช่ใช่
ถูกไหมครับและไม่มีอำนาจทางการเมืองนะครับเพราะตอนนั้นเขากลับมาเนี่ยเขายังไม่มีตำแหน่งสถานะใดๆไม่มีอำนาจทางกฎหมาย
ค่ะ เนาะ
แล้วก็อาจารย์วิษณุเครืองามจำได้ไหมครับอยู่ๆก็ออกมาเมื่อวันก่อน
ค่ะ
มาการันตีว่า อดีตนายกทักษิณได้เข้าเรือนจำไปแล้วถือว่าถูกคุมขังแล้วเข้าไปในห้องขังแล้ว
ตามกระบวนการ
ก็ไปถ่ายรูปใช่ไหมฮะไปทำ
ค่ะ
เปลี่ยนชุดอะไรของเขาเนี่ยนะเป็นกระบวนการ
อาจารย์วิษณุบอกผมอยู่ผมเห็น
ก็มีการการันตีจากนะฮะนักกฎหมายต้องเรียกว่าอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรผิด
ต้องเชื่อแล้วล่ะอาจารย์วิษณุ
แล้วก็12ชื่อก็ไม่มีอดีตนายกถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
และจริงๆแล้วปปชเนี่ย
ค่ะ
เขาก็สอบผู้ไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้นะยกเป็นผู้สนับสนุน
จริง
แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้สนับสนุนเขาเป็นคนได้รับผลจากการกระทำฉะนั้นเขารอดแน่นอนในทางกฎหมายนะ
ค่ะ ออกไปจากวงพงหนามนี้มีอีกค่ะที่บอกว่ารอดอีกหนึ่งคนขึ้นมาซิในเบื้องต้นรัฐมนตรียุติธรรม
ครับ ซึ่งมีคนบอกว่าโดนแน่โดนแน่จริงๆแล้วเราก็ฟันธงว่าไม่โดน
ค่ะ
ในทางกฎหมายนะครับเพราะว่า22สิงหา
ค่ะ
ปี 66 คือวันที่อดีตนายกกลับมาถึงเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็ไปฟังคำพิพากษา
ใช่
นะฮะศาลออกหมายขังเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพและคืนนั้นน่ะไปโรงพยาบาลตำรวจน่ะ
ใช่
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรียุติธรรมครับวันนั้นเป็นรัฐบาลรักษาการลุงตู่ครับ รัฐมนตรีเป็นอีกคนอื่นนะฮะแล้วก็กรณีนักโทษป่วยและรักษาตัวที่โรงพยาบาลนอกเรือนจำเกิน120วัน กฎกระทรวงกำหนดให้เป็นอำนาจอธิบดีกรมราชทัณฑ์ และรายงานรัฐมนตรีเพื่อทราบ ไม่ได้ขออนุมัติ
ไม่ได้ให้สั่งการไม่ได้ให้เปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ คือมันเป็นขั้นอย่างนี้ครับตอนที่ย้ายออกไป
อ๋อ
นะฮะบอกว่าป่วยเนี่ย
ค่ะ อา
ก็จะเป็นวินิจฉัยของแพทย์
ค่ะ
นะไปอยู่โรงพยาบาล
อืมๆ
แล้วก็ผู้อนุมัติเนี่ยก็คือผบ.เรือนจำ พอครบสมมติ30วัน60วันก็เป็นอธิบดีราชทัณฑ์ต้องทำรายงาน
อืม
พอครบ อีกระยะเวลาหนึ่งก็ไปรายงานปลัดกระทรวงยุติธรรม พอครบ120วัน ต้องมาที่รัฐมนตรียุติธรรม
แต่ให้แค่รับทราบ
แค่ทราบ
อา
อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
คุณทวีเนี่ยเคยออกมาพูดหลายครั้งแล้วก็อ้างนะฮะ
อืมๆ
การสอบหรือรายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งก็ยอมรับในรายงานนั้นเนี่ย
อืม
ว่ารัฐมนตรีเนี่ยไม่มีอำนาจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็บอกว่าระเบียบและกฎกระทรวงที่ออกมาเนี่ยถือว่าไม่ดีพอก็ต้องไปเสนอแก้ซึ่งก็ไม่เกี่ยวฉะนั้น
อา
ตัวกฎหมายและระเบียบประกาศกระทรวง
ค่ะ
กฎกระทรวงเนี่ยมันไม่มี ที่จะท่านต้องรับผิดชอบ
อืมๆ ก็ไปไม่ถึงท่านหรอกท่านก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรตาม
ใช่ ครับคือวันที่ย้ายท่านยังไม่ได้รับตำแหน่ง
อา
วันที่ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจและต้องต่อเวลาซึ่งอยู่ทั้งหมด136วันนะ
ค่ะ
ในวันที่120เนี่ย ท่านเนี่ยต้องมารับทราบแต่ท่านไม่ได้เป็นผู้อนุมัติไง
ก็เขาไม่ได้ให้ผมทำอะไรอา
ฉะนั้นก็ไม่ผิดอันนั้นเราก็เลยเชื่อว่าอยู่ในกลุ่มรอดพงหนาม
อ๋อ มีแค่2เท่านั้นในเบื้องต้นนะตอนนี้นะคะขยับมากลุ่มที่2ค่ะตามกฎหมายและเครื่องหมายคำถามด้วย12เจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมคะที่ตอนนี้มีชื่ออยู่ที่ปปช.
ครับ ครับ ใช่ครับ ถูกปปช. ตั้งองค์คณะไต่สวน
อา
ก็จะเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ
ค่ะ
คือข้าราชการกรมราชทัณฑ์และ
อืม
แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
ก็คือ2ที่นั่นแหละที่เกี่ยวข้อง
ครับแล้วก็อาจจะมีแพทย์คนอื่นๆอีกบ้างนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ตามกฎหมายคือตามกฎหมายยังไง
อืมๆ
เขาก็ต้องอ้างหรือต่อสู้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ได้ใช้ดุลยพินิจครับ
มีกฎหมายระบุว่าถ้าเจออย่างนี้ทำยังไงทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนใช่ หนึ่งก็คือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์
ค่ะ อ๋อ
2560นะฮะเขาอธิบายอย่างนี้ครับมาตรา 4เรือนจำเนี่ยก็คือคุกที่เรารู้จัก
อืม ค่ะ
และให้หมายรวมถึงที่อื่นใดซึ่งรัฐมนตรีได้กำหนดและประกาศ
ก็ถ้ากำหนดแล้วที่นั่นก็คือคุกได้เหมือนกัน
ในราชกิจจานุเบกษา ใช่ฉะนั้นโรงพยาบาลก็คือเรือนจำ
ก็คืออยู่ในเรือนจำแล้ว
ก็ฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ก็อยู่เรือนจำ
เออๆ ค่ะ
มาตรา 55 กฎหมายฉบับเดียวกันคือพรบราชทัณฑ์ครับ
อ้อ ค่ะ
การส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำมิให้ถือว่าผู้ต้องขังนั้นพ้นจากการคุมขัง
ก็แปลว่ายังถูกคุมขังอยู่
ใช่
ก็ถูกแล้วนี่
ใช่ครับ
เออ
ฉะนั้นตัวชี้ขาด ไม่ใช่เรื่องกฎหมายมันเป็นเรื่องป่วยจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ซึ่งเขาก็บอกเขามีเวชระเบียนนะฮะทีนี้ ไอการที่บอกป่วยจริงหรือเปล่าเนี่ยมีแพทย์เป็นคนชี้ ปฏิบัติตามกฎกระทรวงและระเบียบที่เกี่ยวข้องว่าด้วยการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 ก็มีกฎกระทรวงตัวนี้รองรับ
นี่กฎหมายรองรับทุกขั้นตอนหมดเลยนะ
อันนี้คือที่เขาจะนำมาสู้นะ
แทบจะไม่มีช่องอะไรเลยนะเนี่ย
และมีกฎกระทรวง
ค่ะ
กำหนดสถานที่อื่นที่ใช้ในการขังจำคุกหรือควบคุมผู้ต้องหาจำเลยหรือผู้ซึ่งต้องจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุด
ค่ะ
พ.ศ. 2552 ก็คือยืนยันว่า โรงพยาบาล
ค่ะ
ห้องชั้น 14 ก็คือห้องคุมขัง นี่คือสิ่งที่เขาจะนำมาสู้เขาบอกว่าเนี่ยทั้งหมดนี้ไม่ได้ใช้ดุลยพินิจ เป็นไปตามอาการ
เขาก็จะสู้อย่างเงี้ย
และท่านทวีก็มีการให้สัมภาษณ์วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลบอกว่าได้เห็นเวชระเบียนแบบผ่านๆป่วยจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ ป่วยจริง
และการป่วยจำได้ไหมครับว่ามีการให้คะแนนตอนที่พักโทษอะ
ใส่คะแนนแล้วเข้าเกณฑ์นะ
ว่า ป่วยต้องมี20คะแนน
ค่ะ
ได้11หรือได้9เนี่ยผมจำไม่ได้นะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ป่วย
เนี่ยคือข้อต่อสู้ของเขา
นี่คือข้อต่อสู้ของเขาก็ต้องไปลุ้นว่าจะรอดหรือไม่รอดแต่กลุ่มนี้ไม่ใช่รอดพงหนามหรือลอยตัวแบบกลุ่มแรกกลุ่มนี้มีเครื่องหมายคำถามว่าบอกว่าปฏิบัติตามกฎหมายจริงหรือไม่
ค่ะ รอลุ้นรอดู
กลุ่มนี้เหนื่อยหน่อย
มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะสำหรับ วงตัวละครทั้งหมด
ครับ
คนไกลบ้าน คนไกลบ้านก็หมายถึงคุณยิ่งลักษณ์นั่นแหละ
ใช่ อันเนี้ยที่อดีตนายกทักษิณบอกว่าจะ กลับมา
ค่ะ
นะทำบุญสงกรานต์ปีหน้าเนี่ยพอมันเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยน่าจะ ติดขัดแล้วน่าจะกลับยากอันนี้น่าจะกลับยากแล้วแล้วก็มันตรงไปกับที่เราเคยคาดการไว้ว่าเราได้ข่าวมา ว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้อยากกลับ ในเงื่อนไขแบบนี้
คือถ้ามันกลับมาแล้วมันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นท่านก็ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะ
ใช่ เพราะมันหาช่องยาก
เดี๋ยวมันลำบากคนอื่นๆ
แล้วก็มีกระแสวิจารณ์สูงมากท่านก็ไม่อยากฟังไม่อยากรับรู้ท่านก็บอกว่าท่านมีช่องทางสู้แบบอื่นซึ่งเราก็เคยเอามาเสนอคร่าวๆก็คือว่าท่านมองว่า
ค่ะ
เรื่องอายุความ ที่มีการไปขยายแก้กฎหมายทีหลัง
ค่ะ
ว่าคดีทุจริตไม่มีอายุความเนี่ยมันเกิดหลังจากศาลตัดสินคดีของท่านแล้ว
เอามันย้อนหลังไปอย่าง
อันนี้ก็จะสู้ในตอนที่คดีครบอายุความ
มีโอกาสจะได้ขยายความกันนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วตัวของรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีเขาก็พูดเรื่องนี้เหมือนกัน
นะครับ ครับ
คือเพราะว่านักข่าวก็มองว่ามันจะต้องกระทบกับการกลับบ้านของคุณยิ่งลักษณ์แน่เลยนะคะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าในท้ายที่สุดแล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องมาตามกระบวนการยุติธรรมคือมันไม่มีทางอื่นนะคะพันตำรวจเอกทวีบอกว่าตามกฎหมายคือเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและถ้าคุณมองว่ากฎหมายบ้านเราถ้ามันทุกวันนี้มันไม่ดีหรือมันต้องมีการแก้ไขก็เสนอสิก็ไปแก้กันฟังเสียงค่ะ
ครับ
ต้องเข้าตามกฎหมายเข้าตามกฎหมายซึ่งวันนี้เราก็พัฒนากระบวนการยุติธรรมซึ่งคนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องทำตามกฎหมายถ้าใครเห็นว่ากฎหมายเนี่ยไม่ดี ก็หรือจะต้องมีการแก้ไขก็มารับฟังแม้แต่ข้อสังเกตของกรรมการสิทธิ์ว่ากฎกระทรวงดังกล่าวเนี่ยอาจจะ ทำไมไม่ให้อำนาจรัฐมนตรีได้พิจารณาให้แค่รับทราบก็มันเป็นกฎกระทรวงเก่าแต่อย่างไรก็ตามการรับทราบเนี่ย ก็ไม่ใช่คนเป็นรัฐมนตรีจะได้ดูแลในครั้งดังกล่าวเนี่ยกรมราชทัณฑ์ก็ส่ง ใบแพทย์แล้วถามหลายครั้งแล้วก็ดูซึ่งเมื่อได้เห็นมันเป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์แล้วก็เกินขีดความสามารถของโรงพยาบาลราชทัณฑ์จะรับไว้แล้วก็ที่สำคัญคือท่านอยู่ในหลักเกณฑ์การ ต้องราชทัณฑ์หรือ อยู่ที่คุมขัง ครบตามกฎหมายไม่มีชั่วโมงไหนไม่ได้อยู่ที่คุมขังคือที่คุมขังอันที่นี้คือเรือนจำวันนี้ก็ทุกแห่งไม่ใช่มีแบบที่ท่านอย่างเดียวนะทุกโรงพยาบาลเนี่ย ก็เวลาคนป่วยจะอยู่เหมือนท่านหมดนะทุกแห่ง
ครับก็อย่างที่เราบอกนะครับว่า
อืม
เรื่องนี้ ในทางกฎหมายเนี่ย ดำเนินการยาก พูดถึงอดีตนายกทักษิณนะแต่เรื่องการเมืองเนี่ยมันจะมีประเด็นตามต่อมา
อืม
อย่างไปดูคุณโรมคุณรังสิมันต์โรม
ค่ะ
นะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะคณะกรรมาธิการประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ย
อืม
ซึ่งสอบสวนเรื่องนี้ ก็บอกว่า เร่งให้ปปชนะไขความกระจ่างฉะนั้นเรื่องนี้ตอนนี้สภาเปิดแล้ว
เพราะว่า เออ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าบทบาทของกรรมาธิการชุดคุณโรมเนี่ยเดินหน้าแน่
ค่ะ เขาเคยยอมรับไงว่าเขาขุดหาข้อมูลยาก
ใช่อีกส่วนหนึ่งคือคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ
อืม ค่ะ
นะฮะ อดีตสสนะฮะประชาธิปัตย์
โอ้
ก็ออกมาโพสต์แล้ววันนี้เห็นไหมฮะแล้วก็พูด
ยาวเลย
บอกว่าพรุ่งนี้
ค่ะ
มีการรวมตัวไปที่ปปช.
ยกทีมชุดใหญ่ไปปปช 11 โมง แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยจะไม่แสดงความเห็นอะไรมากนะเพียงแต่คาดว่าตรุษจีนปีหน้าหรือสงกรานต์ปีหน้าพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์ไงคุณยิ่งลักษณ์คงต้องเลื่อนการเดินทางแล้วแหละ
ใช่แล้วก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของ
อืม ค่ะ
สถานการณ์การเมืองรอบใหม่สังคมไทยจะรับได้หรือไม่ในเรื่องของชั้น 14นะฮะเป็น
โอ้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 
ไม้ขีดก้านหนึ่งที่จะทำให้
อืม
ม็อบจุดติดหรือเปล่าก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้ครับ
มีปมตลอดเวลาการเมืองบ้านเรานะคะ
ครับ